สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาทักทายกันวันหยุดครับ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ผู้ใดว่างๆก็มาทักทายกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้อยู่บ้านครับ วันแม่แห่งชาติ ผู้ใดมีแม่ก็ ไป กราบแม่ซะเด้อครับเด้อ ส่วนของผมนี่เพิ่นไปหมดแล้วทั้งพ่อทั้งแม่ครับ วันแม่เป็นวันที่มีความสำคัญต่อทุกคนนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ายังมีแม่อยู่ก็ พยายามดูแลเพิ่นให้ดีครับ ก่อนเพิ่นสิจากเราไป เดี๋ยว เดี๋ยวพิณมาซ้อมให้ท่านผู้ชมฟังไปนำครับ ช่วงท่าผู้ชมเข้ามาครับ ทักทายท่านผู้ชม ฟังพิณไปนำครับ พิณมือใหม่กำลังหัดซ้อมครับ ซ้อมไป สวัสดีครับ คุณวรพล อ๋อ ออกมาคนแรกเลยนะครับ คุณวรพล มื้อนี้เป็นไงน้ออากาศ ร้อนบ่น้อทางขอนแก่นนี่ร้อนครับฝนบ่ตก อ๋อร้อนอยู่ครับ คุณวรพลบอกโอ้คือกันครับ แต่ว่าฝนบ่ตกคือกันเนาะขอนแก่นก็ฝนบ่ตกแดดครับมื้อนี้แดดแดดแรง ขอนแก่นนี่แล้งแล้งหลายครับ วันแม่พากันไปเฮ็ดหยังน้อครับมื้อนี้วันหยุด <chuckles> วันหยุดไปเที่ยวไสกันน้อ เอฟ ซี เนาะ <laughs> วันนี้วันแม่ครับ อากาศร้อนแห้งครับทางขอนแก่น วันหยุดกะ อยู่นำบ้านล่ะครับ อากาศร้อนแห้งมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเบิ่ง บักนาวใหญ่อยู่บ้านครับ นี่ครับ ดกขนาดเลยครับ ดกอีหลี มะนาวไร้เมล็ด โอ้ใหญ่ ดกแห้งครับ ดกทุกงาเลยทุกกิ่งเลย นี่ อยู่ปลูกอยู่หัวหน้าบ้านนี่ครับ มะนาวไร้เมล็ด โอ้ยงานี่แห้งดก ดกอีหลีครับ หน่วยใหญ่ ออกลูกเบิดปี มะนาวไร้เมล็ดนี่ ในต้นเดียวกันนี่มี หลายไซส์เลยครับเนี่ย ขนาดกลางๆก็มี ใหญ่ๆก็มี หลายอีหลีว่า ลูกนั้นแฮ่งใหญ่ครับลูก ลูกนี้ โอ้ พวงหนึ่งกะสี่ลูกห้าลูก ยังน้อยๆเพิ่งออกก็มีครับเนี่ย มะนาวไร้เมล็ด ก็ออกลูกน้อยๆก็มีครับ ส่วนทางนี้ก็สิเป็น ผักสวนครัวครับนี่ watercress นี่ ครับ watercress คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์สุขสันต์วันแม่ครับผม ครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ เช่นเดียวกันครับ ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขในวันแม่นะครับ ผู้ใดมีแม่กลับไป กราบแม่นะครับเด้อ ส่วนของผมนี่เพิ่นไปแล้ว เพิ่นจากไปปีกายนี่ครับ ไปทั้งพ่อทั้งแม่แล้ว นี่พาผู้ชม อันนี้เป็นผักสวนครัวครับ ผักสวนครัวมะนาว อันนี้เป็นกระชายครับกระชายกระชายขาว นี่ กระชายขาว ส่วนทางนี้ เป็นอะโวคาโด ครับอันนี้เป็นอะโวคาโดครับ อะโวคาโด พอจาก เม็ด ซื้อหมากมันมากินแล้วก็ เหลือเม็ดก็มาเพาะครับ ส่วนทั้งพี่ เป็นผักหอมลาบครับทั้งคนหอมลาบได้มาจากหนองปิน โกกหนองหน้าบาวนิพนธ์ครับทั้งคนหอมลาบครับ นุชใบหมิ่นเนี่ยเนี่ยประมาณนี้แหละครับ ติดอยู่มันหายมา นี่ก็เป็นมะนาวแป้น มะนาวแป้น ตอนกิ่งตอนเองครับอันนี้ตอนตอนออกจากต้นใหญ่มานี่แหละ มันก็คือพืชผักสวนครัว มะนาว ครับ คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์สถานการณ์ทางใต้เป็นไหนนอครับ <laughs> สถานการณ์ทางภาคใต้เป็นไงนะครับ คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ยังคง ระอุคือเก่าอยู่บ่ <laughs> หรือว่าดีขึ้นครับ สถานการณ์เป็นจั่งใดน้อทางฝนทางภาคใต้ วันนี้ครับวันหยุดสบายๆครับอยู่บ้าน แดดๆครึมๆอยู่ ฝนเป็นตะตกจักสิตกบ่ตกครับ ครึมครึมแล้วก็แดดแดดแล้วก็ครึม ทางอื่นฝนตกบ่น้อครับ จังหวัดอื่น คุณแม่ไปก็จะอยู่ในใจตลอดชีวิตครับพ่อแม่แม่นแม่นครับ คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มันบอกว่า ถึงคุณแม่จะจากไปแต่เพิ่นก็อยู่ในใจเราตลอดชีวิต ก็ สุขสันต์วันแม่ก็ให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผู้ใดยังมีแม่อยู่ก็ไป กราบแม่ไหว้แม่นะครับไปได้นะครับคันไปบ่ได้ก็ส่งใจไปนะครับ แม่ก็คือผู้มีพระคุณต่อชีวิตเรานั่นแหละครับ อ๋อ คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์บอกปกติดีครับ เช่นเคย อ๋อ ปกตินี่คือสงบหรือบ่สงบครับ <laughs> หรือบ่สงบปกติ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ท่านที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เนาะ ก็ ผู้อยู่ แนวหลังก็เป็นกำลังใจให้ผู้อยู่แนวหน้านะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองไปนะครับ คนบ้านนาสวัสดีค่ะ ท่านไปฉีดวัคซีนมาเป็นไข้เลยค่ะ อ๋อ คนบ้านนาบอกว่าไปฉีดวัคซีนมา ได้หยังน้อวัคซีนเนาะได้ยี่ห้อหยังเนาะครับ เป็นไข้นี่บ่มันสิแอสตราอยู่บ่ <laughs> กันซีโนแวคบ่บ่บ่น่าสิแพ้หลายนะ ผมฉีดมาซีโนแวคสองเข็มเนี่ยบ่บ่บ่มีไข้เลยครับ ได้ครบสองเข็มแล้วแต่เป็นซีโนแวค บ่มีไข้นี่จักสิมีภูมิบ่บ่แน่ใจ ถ้าเป็นไข้ อ๋อ คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ครับ ท่านระวังคือเก่าแม่นๆครับ อืม คนบ้านนา อ๋อ ฉีดแอสตราเออแม่นครับแอสตรานี่ ฉีดแล้วมันจะมีไข้นิดนึงต้อง กินยาแก้ไข้ไว้เลยครับ พวกพาราเซตามอลนี่ต้องกินไว้เลย นะครับ เพราะว่าแม่บ้านผมเพิ่น เพิ่นฉีด ซีโนแวคมาสองเข็มนี่บ่บ่แพ้บ่หยัง แต่เพิ่นอยู่ฝ่ายพยาบาลเนาะเพิ่นฉีดเข็มที่สามแล้วแอสตราฉีดมื้อแรกเข็มที่สามนี่ ได้กินยารัดไว้เลยครับไข้ไข้ขึ้นเบิดคืน นะครับ แสดงว่าก็ แห้งอยู่วัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ ไข้ขึ้น ไข้ประมาณมื้อสองมื้อพุ่นละ ต้องกินยาลดไข้ไว้ครับ คนบ้านนาครับ ฝนตกบ่น้อทั้งบ้านผืออุดร <laughs> บ้านผืออุดร แต่เก่าฝนดีนะทั้งอุดรทั้งบ้านผือ บ้านผือเศรษฐกิจดีครับ คนบ้านนาเพิ่นอยู่ทั้งบ้านผือ ตกค่ะ ฟ้าครึมๆคนบ้านนาบอกอ๋อฟ้าครึมๆขอนแก่นแดด ตอนนี้แดดนี่แดดจ้าเลยครับ แต่ก็มีเมฆเป็นระยะระยะนี่นี่เดี๋ยวผมสิส่องให้เบิ่งเมฆท้องฟ้าบ้านขอนแก่น <laughs> แดดจ้าแล้วก็มีเมฆบ้าง อ่า เมืองขอนแก่น อ่า ร้อนอากาศอบอ้าวหรือสิตก ตอนเที่ยงๆนี่บ่ฝน อบอ้าวไหมอากาศ อบอ้าว ร้อนอบอ้าว ทางบ้านผือดำนาแล้วล่ะบ่น้อคนบ้านนา ข้าวเขียวหรือยังเนาะครับ ข้าวคือสิงามอยู่เนาะทางบนน่ะอากาศเพิ่นดี ดินดี ฝนฟ้าดี ส่วนทางขอนแก่นนี่แล้งหลาย ฝนก็บ่ดี ตก แห้งแห้งแล้งครับชาวนาทางขอนแก่นนี่ จักสิได้กินข้าวบ่ได้กินปีนี้ ยกเว้นคนที่อยู่ในเขตชลประทานเนาะคันรอน้ำฝนนี่ลำบากอยู่ทางขอนแก่น มาทักทายกันวันหยุดครับ วันแม่แห่งชาติมานี่ ฟังเสียงพิณไปนำครับหาดีดพิณไปนำทักทายท่านผู้ชมไปนำ วินมือใหม่ยังบ่เก่งดอก <laughs> ข้าวเขียวแล้วค่ะ หน้าข้าวใหม่จังมาเอาไปกินเด้อค่ะ มายามเด้อค่ะ คนบ้านนาโอ้ขอบคุณหลายๆครับ ทางบ้านผือแสดงว่าเขางามนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสสิได้ไปแวะทางบ้านผือเด้อครับเด้อหน้าเกี่ยวข้าวพุ่นละให้โควิดซา <laughs> บ้านผือบ่ไกลกันปานใดดอกครับขอนแก่น อ่าสิประมาณร้อยร้อยกว่าโลครับเคยไปอยู่เคยผ่านเคยผ่าน เคยผ่านบ้านผือ บ้านผือน้ำโสมนายูงแถวนั้นดินดีอากาศดีครับ สบายดีท่านผู้กำกับ เอฟ ซี จำปาสัก โอ้ สบายดีครับ เอฟ ซี ทั้งจำปาสัก เป็นไดเนาะทางพุ่นเนาะ <laughs> คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ติดตามครับ ถ้าว่างไม่ว่างวันต่อๆไปจะเข้ามาติดตามโอเคครับ ก็ไปทำหน้าที่เนาะครับเนาะ คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ โอ้เพิ่นอยู่แนวหน้าทั้งชายแดนภาคใต้ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ มีภัยทั้ง อย่างอื่นนำภัยทั้งโควิดนำ โควิดก็หลายอยู่มั้งทั้งสามจังหวัดเนาะ ก็ให้ทุกท่านนะครับ พยายามระมัดระวังรักษาสุขภาพของเจ้าของให้ปลอดภัยจากโควิด ทุกๆคนนะครับ มันมาไกลตัวตลอดแล้วนะครับ แถวขอนแก่นนี่ก็หลายพอสมควรเหมือนกันนะครับ ทุกจังหวัดอะครับตอนนี้หลายหลายเบิด เพราะว่าหนึ่ง อ่า ชาวอีสานเฮานี่ล่ะหรือชาวต่างจังหวัดเนี่ยที่มาจากกรุงเทพนี่ก็กลับบ้านส่วนหลาย พอกลับมาปุ๊บเนี่ยมันก็สิมีบางคนก็ ติดเชื้อมานำมารักษามาอยู่บ้านเฮาก็ดีแล้วครับมากลับมาบ้าน แต่ว่าก็ต้อง เข้ามาตรการ ของแต่ละจังหวัดนะครับ เข้าติดเชื้อก็ต้อง ไปรักษาอ่าอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามอิหยังก็แล้วแต่ตามที่ทางราชการเพิ่นจัดให้เนาะ เพื่อเฮาเฮาสิได้ รอดไปนำกันทุกๆคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็ลำบากนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเนาะ เรื่องโควิด ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว วันนี้ต่อไปก็สิได้ไป ธุระแล้วครับ เดี๋ยวไว้ค่อยติดตามกันด้านหน้าเนาะครับเนาะในการไลฟ์สด สำหรับมื้อนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพปลอดภัยจากโควิดทุกๆท่านนะครับเนาะ ไว้เจอกันเทื่อหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ